ค่ะ วันนี้จะพามาดูอินทผลัมสองสายพันธุ์นะคะ พันธุ์แรกคือมาตาฟาตี กับพันธุ์เด็กเล็กนัว เนาะมาซาฟาตีเนี่ยเนื้อเขาจะหวานกว่าเด็กเล็กนัว แล้วก็เอ่อความความที่เวลากินไปแล้วเนี่ยเนื้อมันจะเหมือนจะแทบจะละลายในปากเลยเนาะแต่ส่วนของเด็กเล็กนัวเนี่ยจะเหมือนจะเราจะมีเนื้อได้เคี้ยวกรุบกรุบกรุบดึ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 บหน่อยๆแต่เขาว่ามาซาฟาตีเนี่ยถ้าเอาแช่ช่องฟิตอะเนื้อมันจะไม่แข็งนะมันจะคือเหมือนจะทำให้เนื้อมันหนึบขึ้น นะแต่ความหวานอันนี้จะหวานมาก อันนี้จะหวานแต่หวานจะหวานจะน้อยกว่านะคะ คือเอาไว้กินตอนช่วงที่เวลาเราทำการเหนื่อยๆมาเนี่ยแช่เย็นๆไว้เอาไปกินอ่ะมันจะได้แบบเหมือนชดเชยพลังงานที่เสียไปนะคะอร่อยมากนะคะ ดูเนื้อใกล้ๆนี่ค่ะ เนาะนี่ อร่อยทั้งคู่ค่ะชิมแล้วแต่ถ้าใครชอบหวานๆเลยคนที่ติดหวานชอบหวานมากๆเน้นตัวนี้ ยิ่งแช่ช่องฟิตนะจะยิ่งอร่อยค่ะเนื้อจะหนึบขึ้นเนาะ ส่วนอันนี้แช่แค่ช่องช่องธรรมดาพอค่ะ เพราะเนื้อเขาจะหนึบอยู่แล้ว อร่อยทั้งคู่ค่ะ แล้วแต่ว่าใครชอบหวานมากหวานน้อยนะคะ เด็กเล็ดนัว กับ มาซาฟาตี สองสายพันธุ์ค่ะวันนี้ให้ดูครั้งที่แล้วกินคาลาดค่ะหมดเกลี้ยงเลยค่ะไม่ได้รีวิวให้ดู ลองลองหามากินกันดูนะคะผลไม้มีประโยชน์